วันนี้ทำเมนูง่ายๆใส่กล่องข้าวกันค่ะ ก่อนอื่นก็จะโขลกกระเทียมก่อนเลยค่ะ ครกที่หมีหยิบใช้บ่อยที่สุดก็จะเป็นครกตัวนี้ที่เป็นครกหินแกรนิตลายหินอ่อนตัวนี้ที่มาพร้อมสากแบบนี้เลยค่ะ ครกตัวที่หมีใช้ในคลิปเป็นขนาด ห้า นิ้วสีขาวที่มาพร้อมสากยกไปล้างก็ง่ายแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าน้ำหนักไม่ได้หนักมากเลย ใครที่อยากได้ใบเล็กกว่านี้มีให้เลือกตั้งแต่ สามจุดห้า นิ้วเลยค่ะ หันมาที่กระทะกระเทียมก็หอมพอดีเลยค่ะ ใส่บวบลงไปแบบนี้แล้วก็ผัดบวบต่อให้บวบสุกเลยค่ะ แล้วก็หมีจะตามด้วยไข่เป็ดหนึ่งฟองแบบนี้เลยค่ะ รอให้ไข่เซ็ตตัวก็จะปรุงเครื่องเลยค่ะ บอกเลยว่าเป็นเมนูผัดบวบที่ทำง่ายแล้วก็ได้กินเร็ว บอกเลยว่าวันนี้ก็เอาใส่กล่องข้าวไปทำงานค่ะ หลังจากที่บวบของหมีกับไข่เริ่มเข้ากันแล้วบวบเริ่มนิ่มหมีก็จะปรุงรสด้วยซอสปรุงรสตัวนี้แล้วก็ซอสหอยนางรมนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยผงชูรสเท่านี้เลยค่ะ ผัดให้เข้ากันอีกรอบนึงเท่านี้ผัดบวบใส่ไข่ของหมีก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมใส่กล่องแล้วก็ไปทำงานได้แล้วค่ะสำหรับเช้าวันนี้ส่วนพิกัดครกที่มีใช้ในคลิปนี้มีจะปักตะกร้าไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ